เดี๋ยวขั้นต่อไปเราทำอะไรพี่แจกของก่อนใช่ไหม แจกตุ๊กตาป่ะ เอาตุ๊กตาอยู่ไหนเอามาแจกเลย เป็นไงคะเหงื่อแตกเหงื่อแตกกันทีเดียว
แอโรบิกตอนเย็น
โอเค ของแจกมาเร็ว เดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวเราจะรวบรัดเวลานะครับรวบรัดเวลาเพราะว่าตอนนี้ 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับมันเลยเวลามาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง จัด อันนี้เป็นเบอร์ที่นั่งเหรอ เดี๋ยวนะ คนละตัวใช่ไหมหรือแจกให้หมดเลย หมดนี่เลยมีอยู่กี่ตัว เทหน่อยเทหน่อย พี่มาช่วยน้องนี้หน่อยเร็ว โอ้เรามีตุ๊กตาเยอะมากเลย5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ตัว อ้าวหยิบมาคนละ3ใบก่อนเด็กๆ3ใบเลย อ่ะ คนละ3ใบ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ส่งให้พี่พิมพ์ไป อุ๊ยอะไรคะ เอาหยิบยังคนละ3นะ พี่โอมครับต้องดูความสูงพี่เต้ยด้วยนะลูก อ่ะ E12 เดี๋ยว อ่ะให้ลูกสาวขึ้นมาหรือคุณแม่จะขึ้นมาเอง ไม่ไปอ่ะแม่บอกไม่ไปอ่ะ อ่ะต่อไปเปิดเลยลูกช่วยกันเปิดช่วยกันเปิด B19 B19 อ่ะผ่ามาตรงกลางลูก B19 ครับ B19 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 อ่ะอีกอันหนึ่ง B16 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 อ่ะ B16 มีไหมจ๊ะอ่ะมาแล้ว มาแล้วอ่ะน้องพีคให้พี่เขาไปเดี๋ยวเอาทีละ3แล้วจ่ายออกไป ตัวไหนก็ได้อ่ะ พี่พิมพ์ประกาศฝั่งนู้นเลยลูก B6 ฮะ E England E 6อ้าว E 6อ่ะต่อไป E dog เออฉันไม่ประกาศแล้วอ่ะเธอของเธอไปแล้วกัน อันนี้ของพี่พีค อ๋อ ประกาศเลยตรง E 20เดี๋ยวทำไมไม่มีใครออกมาเลยอ่ะ D dog 19 D dog 19มีไหมคะ ไม่มีไม่มีไม่เป็นไร
B12
B 12ครับ B 12อ่ะขึ้นมา B 12ขึ้นมา ไปยืนฝั่งพี่เต้ยนู่นของพี่เต้ยไป อ่ะ
B11
B 11 B 11อ่ะไป อีกอันหนึ่งของพี่เต้ยจับเพิ่ม ครบยังอ่ะของพี่เต้ยอ่ะ C 10 C C 10 C 10 A U yes โอเค ครบไปยัง6คน อ่ะ ครบแล้วเอาตุ๊กตาไปพี่พีคมาช่วยทำมาหากินหน่อยลูกนะ ฮะ 5แล้วเราไปอีกตัวหนึ่ง อ่ะฝั่งพี่บูมเรามาอ่านของฝั่งพี่บูม พี่บูมอ่านเอง
B23 ครับ
B 23ครับ B 23ครับ อ่ะต่อไป
C6 ครับ
C 6 C อยู่ไหนจ๊ะ C 6อ่า มีไหมครับ C 6มีไหมครับ
C6 อยู่ไหมครับ
อ่ะต่อไป
คนสุดท้ายครับ B22ครับผม
คนสุดท้าย
B22ครับ
B22 ครับ
D dog ครับผม D dog
D dog อ่ะ D dog D22 ครับ ไม่มีเลยเหรอ ยังไม่มีใครขึ้นมาเลยเหรอ โอเคมานี่ มีคนเดียวเหรอ คนเดียวแจกไปก่อนน้องบูมแจกก่อนหนึ่งตัว จับใหม่จับใหม่ เดี๋ยวคุณตั้มยังไม่หมดเลยเอายังไม่หมดอ่ะ ของพี่โอมยังไม่ได้อ่ะพี่โอม อ่ะพี่โอมก่อน อ่ะบูมเหลือกี่ตัวลูก เหลืออ่ะไม่มีคนรับ จับใหม่เอาพี่บูมก่อน อ่ะระหว่างรอเอาของพี่โอม
ของโอม B9
B9 เอามาค่ะอย่าทะเลาะตบตีกัน
C4 ค่ะ
ค่ะ เอาลูก
F10 F10
F10 อ่ะครบยังขาดอีกคนหนึ่ง F10 อยู่ไหนจ๊ะ F10 F10 แล้ว F10 ไม่มี อ่ะแจกก่อนแจกก่อน พี่บูมไปจับใหม่ยังอ่ะจับใหม่พี่บูมอ่านต่อเลยลูก
F5ครับผม
F5 ครับ F5 F ฝรั่งเศสครับ F French แล้วก็ 5
อยู่ไหมครับ คนต่อไปครับ D2 ครับ
D2
D dog 2ครับ
D dog D dog แล้วก็2ครับ
2
D2 ครับ D2 ไม่อยู่ อ่ะ
D22ครับ
ไม่เขาไปไหนกันเหรอ อ่ะไม่มาแล้วเหรอ อ่ะอีกอ่านต่อ
อันได้เบอร์ซ้ำครับ B23
B23 มันไปแล้วนี่ เอาใหม่เอามาใหม่เขย่าอีกคนละตัวอีกคนละตัว
C17ครับ
47ได้ใครคะเอามา พี่เต้ยอีกตัวเดียวพี่เต้ยแค่ตัวเดียวจบแล้วครับเดี๋ยวที่เหลือเรามีให้ อ่ะ
F4 ครับผม
F4 F4 เนี่ย F4
Oh my baby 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 baby
เดี๋ยวพี่เต้ยดูทัน F4 ด้วยเหรอ F4 มันต้องรุ่นลุงนะ คือ
เป็นอย่างเงี้ย
นี่ วันก่อนคุยกับคุณแม่น้องบูมรู้สึกเราจะดู F4 อยู่ด้วยกัน สมัยนั้นน่ะใจใจอ่ะรู้สึกจะเป็น F4 อ่ะ อ่ะคราวนี้เหลือกี่ตัว อ่ะ F4 มาไหม F4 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 ไม่มี อ่ะอีกตัวเดียวอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งคราวนี้ไม่ได้ครับไม่ได้แล้ว
E9 ครับพี่
ฮะ
E9 อยู่ไหมครับ
E9